สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำแซนด์วิชไก่ย่างนะคะ สไตล์อาหรับค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีดังนี้นะคะ มีแตงกวาสไลด์ มีหอมหัวใหญ่นะคะ ซอยสไลด์ แล้วก็ มะเขือเทศ แล้วก็มีแตงกวากับพาสลีย์นะคะ ผสมกัน นั่นก็คือไก่นะคะ ไก่ที่แม่ย่าเอาไปย่างแล้วนะคะ อกไก่นะคะ นี่ก็คือแผ่นโรตี หรือว่านานเนาะ บ้านเราเขาเรียกว่านาน มันก็จะมี ครีม sour ก็คือที่นี่เขาเรียกว่าลับหนะ ก็ครีมเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ย่าจะทำให้ดูนะคะ แล้วเขาก็จะมีผงนี่นะคะ ผงซูมากด้วย นี่ค่ะ เราก็จะเอาครีมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ทาโรตีให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงไปนะคะ ไก่ลงไป นี่ค่ะ แม่ย่าใส่เกลือนะคะ ตอนที่เรา เอาไก่ไปต้มก่อนนะคะ ต้มพอ สุกพอประมาณเราก็ไป อบนะคะ เข้าตู้อบ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนะคะ เราก็จะเอาผงนี่โรยลงไปนะคะ ผงโซมัก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา หอมแดงนะคะ หอมแดงเรียงลงไป แล้วแต่เราชอบความชอบของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอา มะเขือเทศนะคะ ลงไป เราก็จะเอาแตงกวานะคะ ไม่ถนัดนะคะ ขอประทานอภัยไม่อยากใช้มือนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา นี่ก็คือพาสลีย์กับแตงกวานะคะ สไลด์แล้ว เราก็จะเอาลงไปนะคะ นี่ค่ะ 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 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับอย่างนี้นะคะ พับ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่ย่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็คือแซนด์วิชไก่ของเรานะคะ ทำง่ายๆค่ะ นี่ก็คือ เคบับไก่ของตะวันออกกลางนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ เสิร์ฟพร้อมผัก นะคะผักสด นะคะ นี่นะคะ เราต้องบีบๆนะคะเพราะว่านี่ก็คือแป้งนานนะคะ โรตีเนาะที่บ้านเราเขาก็เรียกว่านานที่นี่เขาก็เรียกว่าโรตีนะคะนี่ค่ะ นี่ก็คือกระบับนะคะ กระบับไก่ของแม่ย่า อร่อยค่ะ รสชาติก็ มันเปรี้ยว หวาน คือมี3รสเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจแม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ